กลางค่ำคืนที่ไร้ผู้คน มีเพียงสายลมและเสียงหรีดหริ่งร้อง ตำนานแห่งเวทมนต์ไทยกำลังจะเริ่มต้น ควายธนูไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ถูกสร้างขึ้นจากอาคมและพลังเวทมนต์โบราณของหมอผี ดินเหนียว ฟาง และกระดูกสัตว์ สามสิ่งนี้คือหัวใจของควายธนู เมื่ออักขระศักดิ์สิทธิ์ถูกขีดลงไป ควายดินนี้ก็จะไม่ใช่แค่รูปปั้นอีกต่อไป และแล้วมันตื่นขึ้น พลังแห่งเวทมนต์ทำให้มันมีชีวิต ควายธนูเคลื่อนที่รวดเร็ว ดุจสายฟ้าฟาด พร้อมปกป้องผู้เป็นนาย เมื่อศัตรูรุกล้ำ มันจะจู่โจมอย่างไร้ปราณี แต่มันไม่ได้ต่อสู้แค่กับมนุษย์ สิ่งลี้ลับในความมืดก็เป็นศัตรูของมันเช่นกัน บางคนเชื่อว่ามันสามารถเคลื่อนที่ข้ามภพข้ามมิติได้ หากไม่ปลดปล่อยมัน อาคมอาจย้อนกลับมาเล่นงานผู้สร้างเอง ควายธนูเชื่อฟังเพียงเจ้าของเท่านั้น ผู้ที่เสกมันขึ้นมาต้องมีพลังจิตแข็งแกร่ง แต่หากถูกหักหลัง อาคมอาจถูกเปลี่ยน และควายธนูอาจกลายเป็นอาวุธของศัตรู แม้ว่าจะแข็งแกร่ง แต่ควายธนูไม่ใช่สิ่งที่เป็นอมตะ มันสามารถถูกทำลายได้เช่นกัน บางครั้ง ควายธนูไม่ได้ถูกทำลาย แต่มันเลือกจะเป็นอิสระ แม้มันจะหายไป แต่บางทีควายธนูอาจยังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง